ว้าวกำลังใจติดขอบสนามเลยนะคะ วันนี้ทีมงานเรานะคะ
แถวถาเด้อ
แข่งกับทีมงานกู้ภัยนะคะ
ว่าบ้านแสงทองชอบเล่นฟุตบอล ว่าเดี๋ยวถ้ามีงาน ก็จัดฟุตบอลไปเรื่อยๆนะครับเพราะวันนี้สนุกสนุกครับ แต่ต้องบอกว่า คือสามารถเปลี่ยนสไตล์กันหมดได้เลยผมนี่เปลี่ยนสไตล์กันได้เลย เราเป็นทีมเดียวกันวันนี้สีแดงน้ำเงินรวมกัน
วันนี้เชียร์ได้เต็มที่นะคะแล้วก็ใครที่อยากให้เราแบบ
นี่กำลังใจข้างเวทีเชียร์กันเต็มที่นะคะ
บ้าน SP นะคะ บ้านแสงทองนะคะ
พี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งฟุตบอลมาเชียร์ฟุตบอล
อีกสักครู่นะครับ
ลางานดีมาก
ไม่เกิน10 นาทีครับ
เออ
ก็จะทำการแข่งขัน ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์นะครับ
น้องซันนะคะวันนี้นำทีมโดยน้องซันนะคะทีมงาน
สำหรับทีมงาน
นะคะวันนี้
หมอลำแพรวพราวแสงทองครับ นำโดยบิ๊กบอสแพรวพราวนะครับ ในชื่อทีม SP แสงทอง FC นะครับ พบกับ ทีมงานกู้ภัยสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศอำเภอภูเวียงนะครับ
พี่เบนนะเตรียมตัวแล้วนะคะ
แพรวพราวแสงทองครับก็จะเป็นเสื้อสีแดงนะครับ
นี่
โทนสีแดงขาวนะครับ กู้ภัยสว่าง
สวยมากรองเท้าน่ะสวยมาก
นะครับ
คนนู้นสวยกว่า
เออคนนู้นสวยกว่าจอย คนนู้นสวยกว่า คนนู้นสวยกว่า คนนั้นแหละเออ
อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ
เป็นเรื่องปกติแล้วค่ะถ้าคนนั้นพูดอ่ะ เตรียมตัวนะที่จะลงแข่งนะคะ
วิ่งไหวหรือเปล่าไม่รู้
ว่าป่านะคะ ก็ลงเตะบอลกับเขาด้วยนะครับ
ลงไป ย่างเลย
ย่างไปถึงอร่อยเลยเต้ย
ตั้งที่มันก็ลงบ่ นี่ อะยังไง
สวยมาก
เออ เสื้อสวยจริง
หาคนรับเลย
นี่ค่ะคนรับ
โอ้นักกีฬากูไงเร็วนะ
ทีมงาน SP แสงทองครับขอใบรายชื่อเมื่อกี้ด้วยนะครับ ขอใบรายชื่อด้วยครับ
โอ้ทีมเราสีนี้แม่ ได้มาก ได้มากแม่ได้มาก
ทีมงานหมออันครับเตรียมเพลงลงสนามด้วยนะครับ
ทีมเฮา
เตรียมเพลงลงสนามด้วยเราจะประกาศรายชื่อนักกีฬานะครับทั้งสองทีม
ดูนักกีฬาเขากับนักกีฬาเรา
ก็ได้ลงสนามครับ
เป็นไงนักกีฬาคนนี้
วันนี้ทีมงานผู้ตัดสินนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภูเวียงวิทยาคมนะครับมอบหมายให้ยันยมราชพร้อมทีมงานครับมาเป็นผู้ตัดสินนะครับ แล้วก็อุปกรณ์
ตากล้องเปลี่ยนไป
ในการจัดการแข่งขันนะครับ น้องยันอยู่ไหนครับ
จะใช้คนแรกเลยเหรอ
คนแรกเลยเผื่อไม่ไหวเจ้าตรงนี้ใกล้ๆ
พี่ยังไม่ลงเลยนะ วันนี้มีกำลังใจอยู่ข้างสนามพี่กล้าล้มปะล่ะ นี่
รถแห่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้น้องซันนะคะ ก็เตรียมลงสนามแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ ท่าน บอสแพรวพราวแสงทองครับ เดินทางมาถึงแล้วครับขอเสียงปรบมือให้คุณแพรวพราวหน่อยครับ ก็เดินทางมาถึงแล้ว ถือว่าเป็นคนที่ ใจบุญกุศลนะครับ ปีหน้าก็อีกหนึ่งคันนะครับ
ลงวอร์มแล้วนะคะ อันนี้บอสก็มาถึงแล้ว
โอ้ยเปียรอนะ พี่เบนถอยมาอีก ถามจากความไหวบ่ ไหวยิ่งได้ว่านี่ลูกพ่อไม่ได้ว่า
วันนี้ฮอซี่มีนักกีฬาพิเศษอะไรมาด้วยคะวันนี้
วันนี้เอานักกีฬาแชมป์มา ลูกชิ้นแชมป์อ่ะ
เอา
วันนี้มีตัวแทนมา3 คนเอาน้องชายลง3 คน เขาซี่ลงไม่ได้ ไม่สบายฮะ
สีเดียวกันสีแดงนี่ไม่ได้เรียกสีได้ ไปเปลี่ยนเสื้ออยู่ตอนนี้
ฉันทำแล้วพ่อมาลองนั่น
เอาเราขาวมากพอ
โอ้ย
ไปไหนหนวดบอกแขน
คือแล้วได้เกือบแล้ววะเนี่ย โตตึงนะเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจะวอร์มกันนะคะ
ใจเด้อหาหมอเด้อ
ก็เลยมาแล้วเนาะ
ทั้งสองทีมพร้อมแล้วก็
อันนี้เป็นนักกีฬาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ด้านหน้ารถแห่นะครับ แพรใหม่มิวสิกนี่นะครับเราจะได้เดินลงสนามนะครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทีมของทีมงานกู้ภัยนะคะ เตรียมพร้อมแล้วทีมงานเราอ่ะ
พยาบาลอยู่ไหมเหนื่อยแล้ว
นี่ <laughs> พี่เบนยังไม่เล่นเลย แม่ถามหาพยาบาลล่ะว่าท่านแลนอยู่
เขาบอกว่าจะเจิมรถเข้ามา
เย้ สีน้ำเงิน สู้ สู้ อ๋อเหรอ สีแดง
แม่เราอยู่สีแดง
เดี๋ยวครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ทีมงาน
เรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับ เชิญด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารถแห่เพลงใหม่นะครับ เพื่อเป็นเกียรตินะครับ ให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ และผู้ชมผู้เชียร์ เราก็จะมีการเปิดตัวนักกีฬานะครับ เดินลงสู่สนามนะครับ
อันนี้ทีมกองเชียร์เรานะคะ สนับสนุนโดย
ยินดีต้อนรับครับ ทีมงานหมอลำแพรวพราวแสงทองครับ มาแล้วครับ ทีมงาน วันนี้ 100 กว่าชีวิตนะครับ
โอ้ย
แรงบันดาลใจ คุณยางมาก อ้วน กระเป๋าเธออยู่นี่นะ เพราะว่าหันมามีคนอยู่ อุ้ย อันถุงเท้านี้ซื้อมากี่คู่
จะใส่บ่
กูจะใส่อยู่
ไม่ใช่
ไปจิกหัวอีการมาเร็วๆ ไปจิกหัวอีการมา อีการมึงมานี่ อยู่คนละฝั่ง เท่าไหร่แม่มา เราต้องอยู่ฝั่งนี้ลูก เราห้ามไปฝั่งนู้น อย่าดูฝั่งของตัวเอง ควรเชียร์ฝั่งไหน ไป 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 มา มา ไป ไป
เอา พี่หนิง เออ พี่หนิงสู้ๆ นะ
ช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายภาพนะครับ บันทึกภาพนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ
ถ่ายรูปรวมทีมเราหน่อย
เป็นตากล้องเลย
ตากล้อง
เป็นตากล้องเลยใช่ไหม
ตากล้องแพ้เจ้ายังมาเศร้าอยู่
นักกีฬามาถ่ายรูปรวมหน่อยเร็ว
ฮอตซี่ นักกีฬาสองคนนี่บอก
129 บาทนะคะ ดูได้ 1 วันนะคะ
อันนี้เขาถ่ายรูปรวมหรือถ่ายรูปคู่เดี่ยวอะไรเงี้ย
วันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันนะคะ ก็กระเชียร์เต็มสปิริตเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ที่
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่สนาม
แข่งฟุตบอลกระชับมิตรนะคะ ระหว่างทีมกู้ภัยกับทีมบ้าน SP ของเรานะคะ
ที่อยากจะแบบว่า
การกุศล